你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
B P M F，爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน RTI
口渴了要喝水，机器洗，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง RTI ที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียน RTI กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะสำหรับในสัปดาห์นี้นะคะเราจะเข้าสู่บทที่ 20 ของสนทนาภาษาจีนกลาง 1,000 คำบทที่ 20 อุปกรณ์บนโต๊ะอาหาร第20课餐具เดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาในบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะ第20课餐具。明天您能不能陪我去买几件中式餐具？
您想买些什么呢？
我要买些吃中国菜需要用的餐具。
您最少得有筷子、饭碗、菜盘和汤匙。
每样要买几个才够用呢？
最好买一整套，使用起来才方便。
我想多花一点钱买一套漂亮的瓷器。
我赞成，美食也得有美的器具才行啊。
第20课บทที่ 20 餐具อุปกรณ์บนโต๊ะอาหารค่ะ餐具นะคะเป็นอุปกรณ์บนโต๊ะอาหารหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรับประทานอาหาร明天您能不能陪我去买几件中式餐具พรุ่งนี้คุณไปเป็นเพื่อนฉันไปซื้ออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทานอาหารจีนสัก 2-3 ชิ้นได้หรือเปล่า明天พรุ่งนี้นะคะ您能不能คุณได้หรือไม่นะ您能不能คือได้หรือไม่นั่นเองค่ะได้หรือไม่และจากนั้นเราค่อยบอกสิ่งที่เราต้องการให้เขาช่วยเหลือนะคะ陪我陪我คือไปกับฉันไปเป็นเพื่อนฉัน陪我陪我去哪里ไปเป็นเพื่อนฉันไปที่ไหนล่ะ陪我去买几件中式餐具中式餐具นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทานอาหารจีนค่ะจงชื่อก็คือรูปแบบจีนนะคะสไตล์จีนจงในที่นี้ก็คือจงกัวที่มาจากเมืองจีนนั่นเองค่ะจงชื่อ餐具นะคะ餐具อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทานอาหาร陪我去买ไปเป็นเพื่อนฉันไปซื้อเป็นเพื่อนฉัน陪我去买นะคะประโยคนี้陪我去买ไปซื้อเป็นเพื่อนฉัน陪我去买几件几件ก็คือ 2-3 ชิ้นไม่กี่ชิ้น几件中式餐具อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทานอาหารจีนค่ะ您想买些什么คุณอยากซื้ออะไรบ้างล่ะ您想买些什么อยากซื้ออะไรบ้าง想买什么อยากซื้ออะไร我要买些吃中国菜需要用的餐具ฉันอยากจะซื้ออุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการรับประทานอาหารจีน我想要买些中国菜อาหารจีนนะคะ中国菜อาหารจีน需要用的餐具需要นี่คือต้องการนะคะของที่餐具อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารในขณะที่เราทานอาหารจีนนั่นเองค่ะ您最少得有筷子、饭碗、菜盘和汤匙อย่างน้อยๆคุณต้องมีตะเกียบถ้วยกินข้าวจานกับข้าวแล้วก็ช้อนซุป您最少นะคะ最少คืออย่างน้อยๆ最少得有ต้องมี筷子ตะเกียบ饭碗ถ้วยกินข้าวนะคะคนจีนใช้ถ้วยกินข้าวค่ะ菜盘จานใส่กับข้าวหั่น汤匙แล้วก็ต้องมีช้อนซุปด้วยค่ะ每样要买几个才够用呢แต่ละอย่างต้องซื้อกี่ชิ้นถึงจะพอใช้ล่ะ每样นะคะแต่ละอย่าง每一样หรือว่า每样ก็ได้เนาะแต่ละอย่างเนี่ย要买几个ต้องซื้อกี่อัน要买几个ต้องซื้อกี่อัน才够用呢ถึงจะพอใช้ล่ะ够用พอใช้นะคะ最好买一整套使用起来才方便ทางที่ดีควรซื้อให้ครบชุดเวลาใช้จะได้สะดวก最好นะคะทางที่ดีสิ่งที่ดีที่สุด买一整套买ซื้อ一整套คือซื้อให้ครบชุด一整套คือชุดหนึ่งนะคะครบชุด使用起来เวลาที่เราใช้นะคะ使用起来เวลาที่เราใช้才方便ถึงจะสะดวก方便สะดวกค่ะ我想多花一点钱买一套漂亮的瓷器ฉันอยากจะจ่ายเงินเพิ่มอีกนิดหน่อยเพื่อซื้อภาชนะกระเบื้องเคลือบสวยๆสักชุด我想多花一点钱ฉันอยากจะเพิ่มเงินอีกนะคะ花一点钱จ่ายเงินเพิ่มอีกฉันอยากจะจ่ายเงินเพิ่มอีกเพื่ออะไร买一套เพื่อจะซื้อ一套นะคะก็ชุดหนึ่งอะไรชุดหนึ่งล่ะ漂亮的瓷器นะคะ瓷器คือภาชนะกระเบื้องเคลือบนะคะหรือว่าจานกระเบื้องนั่นเองค่ะ漂亮的瓷器จานกระเบื้องเคลือบที่มันสวยๆนะคะจานกระเบื้องสวยๆภาชนะทานข้าวสวยๆ我赞成美食也得有美的器具才行啊ฉันเห็นด้วย อาหารอร่อยก็ต้องมีภาชนะสวยๆถึงจะดีนะคะก็我赞成แปลว่าเห็นด้วยค่ะฉันเห็นด้วยเห็นด้วย美食อาหารรสเลิศนะคะอาหารดีๆ美食อาหารดีๆเนี่ย也得有ก็ต้องมีอะไร美的器具ภาชนะสวยๆค่ะ器具ในที่นี้ก็คือภาชนะอุปกรณ์ภาชนะนี่แหละใช้行啊ถึงจะดีนะคะถึงจะโอเคใช้好啊ถึงจะดีค่ะ ช่วงนี้เรามาทบทวนคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันค่ะคำแรก餐具อุปกรณ์บนโต๊ะอาหารหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทานอาหารค่ะซึ่ง餐具นะคะก็จะมี筷子ตะเกียบ饭碗ถ้วยข้าวนะคะถ้วยกินข้าว饭เนี่ยก็คือข้าวนั่นเองหวัดก็ถ้วยนะคะถ้วยข้าว菜盘จานกับข้าวค่ะ菜盘จานกับข้าวหรือว่าบางทีเราก็จะเรียกว่า盘子盘子จานนะคะหรือถ้วยค่ะบางทีเราก็เรียกว่าหวานหวานต้าหวานถ้วยใหญ่นะคะชามใหญ่ชามใบใหญ่เฉียวหวานถ้วยเล็กๆค่ะเฉียวหวานแล้วก็ยังมี汤匙汤匙ที่หมายถึงช้อนซุปนะคะทางก็คือซุปค่ะหรือบางทีเราก็เรียกว่าฉือฉือที่แปลว่าช้อนนะคะส่วนส้อมค่ะเราเรียกว่าชา ชาหรือว่าชาจื่อ ซ่อมนะคะฉือกันชาช้อนส้อมค่ะแต่ในคนจีนนะคะเขานิยมใช้ตะเกียบนะคะควายจื่อ ตะเกียบถ้าตะเกียบแบบใช้ครั้งเดียวเราเรียกว่าเหมียนฉีควาย เหมียนฉีควาย เหมียนฉีนี่แปลว่าไม่ต้องล้างนะคะเหมียนฉีไม่ต้องล้างก็แปลว่าเป็นตะเกียบแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งค่ะ นอกจากนี้เรายังเรียนคำว่าจงชื่อ餐具ไปนะคะอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับรับประทานอาหารจีนแต่ถ้าเป็นอาหารฝรั่งอาหารยุโรปเราเรียกว่า西式餐具西式餐具อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารยุโรปหรือว่าอาหารจำพวกฝั่งตะวันตกนะคะชีก็คือตะวันตกค่ะ ส่วนจงชื่อนะคะจงชื่อ餐具ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารฝั่งตะวันออกของเรานะคะจงชื่อค่ะ ไปต่อกับอีกคำหนึ่งค่ะ 瓷器ภาชนะกระเบื้องนะคะ瓷器瓷ในที่นี้ก็คือกระเบื้องค่ะ瓷器美食อาหารรสเลิศนะคะ美食美ก็คือสวยงามรสชาติดีนะคะ美食ซึ่งส่วนใหญ่คนไต้หวันก็จะพูดว่า我们去吃美食เราไปกินอาหารที่ดีๆกันเราไปทานอาหารไปหาอาหารดีๆทานกัน我们去吃美食我们去夜市找美食吃เราไปหาอาหารดีๆในตลาดกลางคืนทานกันอะไรแบบนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกคำหนึ่งนะคะคำว่า整套整套ครบชุด我想买一整套ฉันอยากจะซื้อครบชุดนะคะ一整套餐具ฉันอยากจะซื้ออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทานอาหารครบชุด需要ค่ะ需要ต้องการนะคะ你需要什么คุณต้องการอะไร你需要什么ต้องการอะไร我需要整套的中式餐具ฉันต้องการอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารจีนครบชุด整套的中式餐具นะคะอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารจีนแบบครบชุดค่ะ สำหรับรูปประโยคในบทเรียนนี้นะคะคำว่า最好最好ที่แปลว่าทางที่ดีนะคะทางที่ดีที่ดีที่สุด餐具最好买一整套使用起来才方便อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารเนี่ยทางที่ดีที่สุด ควรจะซื้อครบชุด ตอนที่ใช้เนี่ยจะได้สะดวกนะคะ使用起来ตอนที่ใช้จะได้方便สะดวก筷子最好自己带比较环保ตะเกียบทางที่ดีที่สุดต้องเตรียมไปเองถึงจะรักโลกนะคะ筷子ตะเกียบ最好自己带ทางที่ดีที่สุดนะคะที่ดีที่สุดเนี่ยจะต้องยังไง自己带เอาไปเองนะคะ自己带นำไปเองค่ะ比较环保ถึงจะรักโลกนะคะรักสิ่งแวดล้อม环保ก็คือรักโลกค่ะ快下雨了你最好带雨伞ฝนใกล้จะตกแล้วทางที่ดีที่สุดเธอจะต้องพกร่มด้วยนะ快下雨了ฝนใกล้ตกแล้วนะคะ你最好ดีที่สุดคือเธอจะต้องยังไง你最好带雨伞ทางที่ดีที่สุดคือเธอต้องพกร่ม อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ钱剩下不多了我们最好省吃俭用เงินเหลือไม่มากแล้วทางที่ดีที่สุดพวกเราจะต้องใช้เงินอย่างประหยัดใช้จ่ายอย่างประหยัด钱นะคะเงิน剩下เหลือ不多了ไม่เยอะแล้วนะคะ不多ไม่มากแล้ว我们最好พวกเราดีที่สุดจะต้องยังไง省吃俭用ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ省吃ก็คือกินอย่างประหยัด简用ก็คือใช้เงินอย่างประหยัดค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้เดี๋ยวเรานำเอาประโยคในบทเรียนนี้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะสำหรับประโยคที่บอกว่า明天你能不能陪我去买餐具พรุ่งนี้คุณไปซื้ออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทานอาหารเป็นเพื่อนฉันได้ไหม能不能陪我ไปเป็นเพื่อนฉันได้ไหมใช่ไหมคะข้างหน้าเราเติมเวลานะคะบวกกับ能不能陪我แล้วค่อยบอกสถานที่หรือว่าสิ่งที่เราต้องการให้เขาไปเป็นเพื่อนเรายกตัวอย่างเช่น明天你能不能陪我去医院พรุ่งนี้คุณไปโรงพยาบาลเป็นเพื่อนฉันได้ไหม明天พรุ่งนี้你能不能陪我คุณไปเป็นเพื่อนฉันได้ไหมไปไหน去医院ไปโรงพยาบาลค่ะสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้คงต้องจบลงเพียงเท่านี้แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ